สวัสดีครับ นี่พบกันวันหยุดครับผมกับช่องเซียน Story ครับผม มาแล้วเซียนบิวมาแล้ว สวัสดีครับด้วย โอ้โห อุปกรณ์นี่เจ๊เราเพิ่งตื่น
ตกปลา แบ่งกันแบ่งกันนะ
วันนี้เรามาตกปลากันนะครับคำสั่งของเขาคือต้องได้อาหารเย็นน่ะ แต่ดูทีมงานของเราไม่รู้จะได้หรือเปล่าเซียนบิวมั่นใจหรือเปล่าครับ
ชิวครับ ใส่เหยื่อให้หน่อย
มั่นใจไหมครับ
เราดูตัวแรกเลยครับมั่นใจมากครับ100%ครับ
ลูกศิษย์หรือว่าไงอ่ะ
อันนี้อาจารย์ครับ
ลูกศิษย์เหรอเป็นเปล่า
ไม่น่าครับ ทำไมเอาน้ำใส่ไปด้วย
เป็นกำลังใจทีมงานเซียนด้วยนะครับ
มันตายแล้ว
วันนี้ออกหมายเหยื่อของเราก็จะมี
ไหนกุ้งอ่ะ
นี่เรามีกุ้ง
เย่
เรามี
วางเลย ใส่น้ำมามึงไหววะ
อะไรเขาว่าอันนี้เขาน้ำดีน้ำดีเนี่ยเด็กเด่นนะ
อันนี้มึงจะใส่น้ำอยู่นี่ไอ้
เนี่ย
อ้าวเดี๋ยว
เอาเจ็บตัวสาบเส้นเค้ก เอาพักผ่อนพักผ่อนครับพักผ่อน ให้นั่งให้โอกาสนั่งพักผ่อนก่อนนะครับ
กุ้งไหนหน่อยกุ้ง
อ้าวตอนนี้เราจะเริ่มกันแล้วนะครับ
ลุงกุ้งหน่อย
รอชมรอชมครับผม
กุ้งหน่อยครับ
ตัวอะไร ไหน ไหน
ไม่ใช่เต่าพลาสติก
อู้
โอ้ยขนาดขนาดหนูใส่ไว้แล้วเนี่ย
ว้าว ว้าวแล้วครับหมายแรกของเรา ทุกอย่างต้องใช้เวลานะ มาดูที่ว่าใครจะดึงตัวใหญ่ขึ้นมาว่าวันนี้มีได้ไหม
วางไว้นั่นแน่วางไว้ตรงกุ้งอ่ะแน่ เมื่อไหร่มันจะทำอะไรได้
ในสุด
แล้วยายเล็กทำอะไรอยู่อะ
นั่งคุยกับไอ้ดำมายิ้มอยู่
ไม่เคยคุยอยู่เลยอะ
โอ้คุยกันตั้งแต่บ่ายโมงเนี่ย
มาแน่บอกเลยได้
โอ้เมื่อคืนไปที่วัด
ต้องทางตัว
วัดนคราชไปกินนะ โอ้โหอาหารมาติดก้นจานวางปุ๊บหมดแต่นี้นะ โอ้โหล้นหลาม แล้วนั่ง3 คนเลย ทำไมเงียบจังเลยอ่ะ วันนี้มันเงียบมากเลย ไม่ได้ตกมาตั้งนานแล้ว
เงียบสงบ
ปล่อยไว้ตั้งหลายตัว หลายร้อย
ไม่ใช้สูตรอ่ะ
สูตรอะไรอ่ะ โอ้โหร้อนว่ะ ไม่เคยตกตรงนี้เลยอะ
พี่ปลาตัวไหน
อ้าวเหยื่อหมดเค้กถอยมาก่อน เหตุการณ์เงียบสงบนะครับตอนนี้ รอก่อนรอก่อนว่าใครจะได้เปิดก่อน จะมีใครได้ไหมเนาะ ตอนนี้มีเจ๊ได้มาหนึ่งตัว พี่ครีมหนึ่งตัว ตอนนี้เราได้มาสองตัวแล้ว ใครจะเป็นคนได้อีกคนต่อไป คนบางคนก็เปียกน้ำไปแล้วทีนึง
เอางัดดิลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ นี่นี่ เซียนเค้กเป็นไงโอ้โห ไหนสูตรไหนเซียน
ไปเลยนู่นไปให้พ่อปลดเลยมีถุง
สมอาหาร
โอ้โหเซียนเค้กทำงานแล้ว
มีถุงมือแล้วมีถุงมือแล้วเอาถือขึ้นแบตที่ดูอ่ะ
โอ้ตายแล้วเซียนเค้กถือหน่อย โอ้ต้องใส่แว่นด้วยเหรอวะจับนี่หน่อย
เอาเตรียมไปจับเลยจะถ่ายวิดีโอ
โอ้โหไหนดิ
ตัวใหญ่ด้วย
ไหนไหนไหน โอ้โหแก้วอ่ะแก้วอ่ะแก้วอ่ะสุดยอดต้องสูตรไหนฮะ
สูตรผสมอาหารของพ่อที
สูตรผสมอาหารนี่สูตรผสมอาหาร เราชมครับ แล้วครับจังหวะนี้ ใครจะขึ้นหรือเปล่าครับจังหวะนี้
ปลามันมากินเหยื่อแล้วมันจะดีใจ
ว้าวจังหวะนี้ก็หายดูจังหวะของพี่เค้กก็ตอนนี้
เบาหน่อย
ตกใจ ปลาตกใจ
ปลามาแล้วมาแล้ว
โยนลงมาพี่เค้กโยนลงมา
เดินใหม่ ให้ปลามันตื่น
อันนู้นได้อะไรอ่ะ
อะไร
เรียกเสือ
โอ้ของพี่บิวไปนู่นละ
มาเลยหนูทำ
เดี๋ยวเขาถ่ายใส่ได้
มีไฟฟ้าด้วย
อาการเป็นไงบ้างเซียนเค้กช่วงนี้อุ้ยปลาเริ่มมาแล้วเซียน ตอนนี้ปลาเริ่มมาแล้วตอนนี้
เห็นป่ะน่ะสีขาวๆอ่ะนะที่เปิดนั่นไว้น่ะสีขาวๆอ่ะนะข้างในอ่ะน่ะ เออใช่
เออ
ธรรมดาเขา
ป้าเยอะไหม
ก็โอ้โห มึงเอามาเหอะ อะไรที่มันจะเป็นบ้างไหมวะรุ่นนี้
ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงวะครับ ฝั่งนู้นขึ้นมาแล้วครับตัวหนึ่ง
สาธุขอให้ลงน้ำไปทีเถอะไม่ได้หรอก
เขาเลยแช่พวกหนู
เออมันหลุดออกจากเบ็ดทีเถอะแล้วก็ตกใหม่
เอาปลดเองเลยปลดเองเลยครับไม่มีใครปลดให้นะครับ
เรียนปลดเลย
ปลดเองใส่เองนะครับปลดเองใส่เองนะครับ
เว้ย
โอ้
ปวดเอง
คนตกปลาเขาต้องทำเองได้นะ
สองคนนั้นตาก็ไม่กินเลย
ปลดเองใส่เองปลดเองใส่เองนะครับ
บิวนะ
นักตกปลาต้องทำได้ทุกอย่างนะฮะ
ใช่ ไอ้จริงหมาอะไรก็ควัดไปแล้ว โอ้ยคันหมดแล้วนั่งเนี่ย
ตอนนี้สถานการณ์ยังเงียบอยู่นะครับ
ดีป่ะเป็นไง เหมือนที่จะของที่เดียวเอาก็เส้นเดียว
ได้กี่ตัวแล้วตอนนี้
ไม่รู้ครับ
รู้แค่ว่าได้เยอะ
นี่เผื่อแป๊บเดียวจ้า3 โลแล้ว3 โลอยู่3 โลอยู่ เอานิ่งนิ่งเดี๋ยวตีเบ็ดใหม่ก่อน
อะไร
นู่นนู่นดึงแล้วนู่นดึงแล้วนู่น ตัวใหญ่ตัวใหญ่นู่นตุกเลยเดี๋ยวก่อน ไปแล้ว หมุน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 ก่อนหมุนก่อนดิ หมุนกระตุกขึ้น โดนไหมเค้กเอาโดนโดนเอาโดนด้วย เอาโดน เอาโดนโดนแล้วโดนแล้ว เอาแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มาแล้วมาแล้ว
ตัวที่สาม
เดินไปฝั่งนู้นหน่อยดิ โอ้โหโอ้โห
ถ้ามันไม่ได้กิน
ฮะ มันไม่ได้กินมันขึ้นมาได้ไงอ่ะ
มันไม่ได้กินเห็นปากมันไหมไม่มีนะมันมาตรงนี้
ไหน ไหนมันโดนอะไร
เนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงปากมัน
ไหนดูหน่อยดูดิ ไม่โดนปากโดนมันจะกินเลย ก็นี่ไงไม่โดนปากมันจะได้ไงอ่ะ โอ้
ใส่ให้หน่อย
นี่เซียนเค้กจัดมาแล้ว
อันนี้อะไร
ซิกมาบอยจัดมาแล้วครับผม นี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้ว
เร็วปะ
อ้าวพอนะปิดคลิปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พูดดีๆพูดดิ
แต่ยังไม่เลิกตกอ่ะ
ก็บอกว่าปิดคลิปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
บาย
พบกับช่อง
ไม่รู้
อ้าวช่องรู้ดิ ช่องเซียน Story ค่ะ
เจ็ดสตอรี่
พูดดีๆเซียน Story ค่ะ
เจ็ด Story
พบกับเซียนเค้ก EP หน้า
เออกับเจเค EP หน้า
บ๊ายบาย โอเคเซียนก็นั่งเหงาไปนะคะ
เอ้ย
โอเค
หมดแล้วนะหนูอยากตก
นี่
อยู่ที่มือหนูได้ปุ๊บเลย
ยอด